พันธสัญญาเดิมฉบับฟื้นฟู หนังสือ2พงศาวดารกษัตริย์บทที่ 13 เลขอาราบิก 21 การครอบครองของยะโฮอาฮัสเหนืออิสราเอล บทที่ 13 ข้อ 1 ถึงข้อ 9 ก ในปีที่ 23 แห่งโยอาชบุตรชายของอาฮัสยากษัตริย์แห่งยูดาห์ ยะโฮอาฮัสบุตรชายของเยฮูเริ่มขึ้นครอบครองเหนืออิสราเอลในซามาเรีย 17 ปี ท่านกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยะโฮวาและทำตามบาปทั้งหลายของยาราบาอามบุตรนบาต ผู้ได้ทำให้อิสราเอลกระทำบาปด้วย ท่านไม่ได้หันจากบาปเหล่านั้น และพระพิโรธของพระยะโฮวาก็พุ่งขึ้นต่ออิสราเอลและพระองค์ทรงมอบเขาทั้งหลายไว้ในมือของฮาซาเอลกษัตริย์แห่งซีเรียและในมือของเบนฮาดัดบุตรชายของฮาซาเอลอยู่เนืองๆแล้วยะโฮอาฮัสได้วิงวอนพระยะโฮวาและพระยะโฮวาสดับฟังท่าน เพราะพระองค์ทรงเห็นการกดขี่อิสราเอลคือที่กษัตริย์แห่งซีเรียกดขี่พวกเขา และพระยะโฮวาประทานผู้ช่วยผู้หนึ่งแก่อิสราเอลพวกเขาจึงรอดพ้นจากภายใต้เงื้อมือของชนชาติซีเรียและชนชาติอิสราเอลก็ได้อาศัยอยู่ในกระโจมของตนอย่างเดิม ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่ได้หันจากความบาปทั้งหลายของวงวานยาราบาอามผู้ได้ทำให้อิสราเอลกระทำบาปด้วยแต่ดำเนินในความบาปนั้นและเสาแม่อาเซราก็ยังคงตั้งอยู่ในซามาเรียด้วย เพราะไม่ได้เหลือกองทัพไว้ให้ยะโฮอาฮัสเกินกว่าทหารม้า50คนและรถรบ10คันและทหารราบ 10,000 คนเพราะกษัตริย์แห่งซีเรียได้ทำลายเขาทั้งหลายเสียให้เป็นอย่างฝุ่นละอองที่ลานนวดข้าว ส่วนพระราชกิจอื่นๆของยะโฮอาฮัสและทุกสิ่งที่ท่านกระทำและฤทธิอำนาจของท่านได้บันทึกไว้ในจดหมายเหตุของกษัตริย์ทั้งหลายแห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ และยะโฮอาฮัสล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของท่านและเขาฝังท่านไว้ในซามาเรีย เลขอาราบิก 22 การครอบครองของยะโฮอาชในวงเล็บโยอาชเหนืออิสราเอลบทที่ 13 ข้อ 9 ขอถึงข้อ 25 และโยอาชบุตรชายของท่านได้ขึ้นครอบครองแทนท่าน ในปีที่ 37 แห่งโยอาชกษัตริย์แห่งยูดาห์ยะโฮอาชบุตรชายของยะโฮอาฮัสได้เริ่มขึ้นครอบครองอิสราเอลในซามาเรีย 16 ปี ท่านกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยะโฮวาท่านไม่ได้หันจากความบาปทั้งสิ้นของยาราบาอามบุตรนบาตผู้ได้ทำให้อิสราเอลกระทำบาปด้วยแต่ได้ดำเนินในความบาปนั้น ส่วนพระราชกิจอื่นๆของโยอาชและทุกสิ่งที่ท่านกระทำและฤทธิอำนาจที่ท่านสู้รบกับอามาซิยากษัตริย์แห่งยูดาห์ได้บันทึกไว้ในจดหมายเหตุของกษัตริย์ทั้งหลายแห่งอิสราเอลไม่ใช่หรือ โยอาชจึงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของท่านและยาราบาอามประทับบนพระที่นั่งของท่านและเขาฝังโยอาชไว้ในซามาเรียกับบรรดากษัตริย์แห่งอิสราเอล เมื่ออาลิซาล้มป่วยด้วยโรคที่จะต้องเสียชีวิต โยอาชกษัตริย์แห่งอิสราเอลได้ลงไปหาท่าน และร้องไห้ต่อหน้าท่านกล่าวว่า บิดาของข้า บิดาของข้า รถรบแห่งอิสราเอล และทหารม้าประจำรถรบ และอาลิซากล่าวแก่ท่านว่า จงเอาคันธนูและลูกธนูมา ท่านจึงเอาคันธนูและลูกธนูมา แล้วอาลิซากล่าวแก่กษัตริย์แห่งอิสราเอลว่า จงเหนี่ยวคันธนู และท่านก็เหนี่ยวคันธนู และอาลิซาเอามือของตนวางบนมือของกษัตริย์ และอาลิซากล่าวว่าจงเปิดหน้าต่างด้านตะวันออก และท่านก็เปิด อาลิซากล่าวว่าจงยิง และท่านก็ยิง และอาลิซากล่าวว่า ลูกธนูแห่งชัยชนะของพระยะโฮวา ลูกธนูแห่งชัยชนะเหนือซีเรีย เพราะท่านจะต่อสู้กับชนชาติซีเรียที่อาเฟกจนกว่าจะทำลายล้างเขาเสียสิ้น และอาลิซากล่าวว่าจงหยิบลูกธนูเหล่านั้น และท่านก็หยิบ และอาลิซากล่าวแก่กษัตริย์แห่งอิสราเอลว่า จงตีลงที่พื้นดิน และท่านตี3 ครั้งแล้วก็หยุดเสีย แล้วคนของพระเจ้าก็โกรธท่าน และกล่าวว่าท่านควรจะตีสัก5 หรือ 6 ครั้ง แล้วท่านจะได้โจมตีซีเรียจนกว่าจะทำลายล้างเขาเสียสิ้น แต่บัดนี้ท่านจะโจมตีซีเรียได้เพียง3 ครั้งเท่านั้น แล้วอาลิซาสิ้นชีวิต เขาก็ฝังท่านไว้ กองปล้นชาวโมอาบมาปล้นดินแดนนั้นในช่วงปีใหม่ ครั้งหนึ่งเมื่อเขากำลังฝังศพคนหนึ่ง เขาเห็นกองปล้นกลุ่มหนึ่ง เขาจึงโยนศพชายคนนั้นลงไปในอุโมงค์ฝังศพของอาลิซา พอศพชายคนนั้นแตะต้องกระดูกของอาลิซา ชายนั้นก็กลับมีชีวิตเป็นขึ้นลุกขึ้นยืน ฮัสซาเอลกษัตริย์แห่งซีเรียได้กดขี่ชนชาติอิสราเอลอยู่ตลอดชีวิตของยะโฮอาฮัส แต่พระยะโฮวาทรงเมตตาและกรุณาพวกเขา และพระองค์ทรงหันมาหาพวกเขา เพราะพันธสัญญาของพระองค์ที่ทรงกระทำกับอับราฮัม ยิสฮักและยาโคบ และจะไม่ทรงทำลายหรือขับไล่พวกเขาไปจากเบื้องพระพักตร์จนถึงบัดนี้ เมื่อฮัสซาเอลกษัตริย์แห่งซีเรียสิ้นชีวิต เบนฮาดัดบุตรชายของท่านได้ขึ้นครอบครองแทนท่าน แล้วยะโฮอาชบุตรชายของยะโฮอาฮัสได้ยึดบรรดาเมืองจากมือของเบนฮาดัดบุตรชายของฮัสซาเอลกลับคืนมา ซึ่งฮัสซาเอลตีไปได้จากยะโฮอาฮัสบิดาของท่านเมื่อทำสงครามกัน โยอาชได้รบชนะเบนฮาดัด3 ครั้ง และได้บรรดาเมืองของอิสราเอลกลับคืนมา